Tan แบบไม่ได้ดูไหม้ดู burn จนเกินไปอันนี้เป็นแบรนด์ที่
อืมแค่
Happy Nancy นะคะ เป็นคนทำเพิ่มความชุ่มชื้น และทำให้ผิว glow แบบผิวมันจะ bright ขึ้นมาหนึ่งระดับ
อืม
ซึ่งตอนนี้มีขายในประเทศไทยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นินนินค่ะ
แม่มดเองค่ะ
วันนี้เรามากันใน topic Beach Essential นะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนชอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยว่า เวลาไปทะเลเนี่ยทาครีมกันแดดตัวไหนใช้ body oil อันไหนใช้ tanning oil อะไรแล้วอะไรที่ควรจะพกไปทะเลบ้างอันนี้ก็จะเป็น่แบบว่า
ทะเลเออใช
item โปรดที่เราจะพกไปทะเลตลอดตลอดทริปไหนเราก็จะพกสิ่งเหล่านี้ไปนะคะ มีตั้งแต่ทั้งแบบพวกแบบว่า skincare item กระเป๋าต่าง
ต่างๆอะต่างๆกระเป๋าเราอุ้ยจริงๆมีรองเท้าด้วยแต่ค่อยเดี๋ยวค่อยไปเอา
ๆเออจิปาถะต่างๆก็คือ skincare นี่หมายถึงว่าทั้งตั้งแต่ผิวหน้ายันผิวตัวเลยแล้วกันเนาะนี่มาพูดถึงครีมกันแดดที่นินจะชอบใช้ในทริปทะเลก่อนนะคะ
อ่ะ
นินจะชอบใช้เป็นตัวนี้ของ Q Place ค่ะ ยู วี Export Protection All Day Bright Tone Up Sunscreen ตัวเนี้ยได้ไปลองในกับทริป Q Place ตอนนั้นเราก็รู้สึกชอบเลยเพราะว่าเราใช้แล้วเราก็ลองไปดำน้ำจริงๆ แล้วก็
มันเป็น tone up ที่สาวสองสีใช้ได้เฉยเลยงงมาก
มันเป็น tone up เออปกติไม่ชอบเนื้อครีมที่เป็น tone up ที่แบบทาแล้วผิวมันจะ bright ขึ้นมาหนึ่งระดับ
อืม
แต่พออย่างผิวเราทามันก็ไม่ได้ดูแบบขาววอกหรืออะไรอย่างนี้มาก
เออใช่
และที่สำคัญก็คือหลังจากเอ่อไปดำน้ำหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วผิวหน้าไม่ไหม้เลยค่ะ
อืมอ่ะโอเคพอนินพูดถึงหน้าไปแล้วมดขอพูดถึงตัวกันบ้าง
อืม
ตัวใช้ของ Banana Boat ต้องเป็นสูตรนี้เท่านั้นนะคือ Banana Boat ทุกคนจะรู้จักทุกคนจะรู้จักในสูตรสีส้มใช่ไหมแต่อันนั้นรู้สึกว่ามันเหนียวไปนิดนึงแต่อันเนี้ยไปลองตอนทริปไปฟิลิปปินส์
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วแม่มดก็ซื้อซ้ำตลอดเลยก็คือมันมีทั้งสเปรย์แล้วก็แบบหลอดนะคะ
ตัวเนี้ยชอบมากใช้ดีมากคือไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
ดีมาก ใช่มันเป็นแบบเป็นครีมกันแดดที่แทบจะเป็นเนื้อเจลไม่เคย
เราสวอชให้ดูเลยแล้วกัน
จริงไม่เคยเจอครีมกันแดดไหนที่เนื้อบางเบาจนเกือบจะเป็นเนื้อเจลแต่จริงๆมันไม่ใช่เจลหรอกมันคือครีมนั่นแหละ
ปกติครีมกันแดดเวลาทาก็คือจะเหนียวตัวแล้วกว่าจะซึม แต่ตัวนี้ก็คือทาแล้วแบบ
ใช่ ซึมไปเลยดีมากทุกคน
ซึมมันเหมือนเนื้อเจลแต่ไม่ใช่เจล
ใช่มันไม่ใช่เจลเนาะมันก็คือถึงบอกไงไม่มีครีมกันแดดตัวไหนที่ทำเนื้อครีมแล้วแบบใช่กลิ่นเหมือนข้าวเหนียวมะม่วง
เราชอบกลิ่น เออ และที่สำคัญคือตัวเนี้ยมันไม่ทำลายปะการังในทะเลด้วยนะคะ
ใช่ ก็คือใช้ตัวนี้ทาก่อนแล้วก็ระหว่างวันก็จะฉีดอีแม่มดกับหนินใช้ด้วยกันตลอดพกตลอดนะคะ
อ่า ครีมกันแดดสำหรับตัวอีกตัวหนึ่งที่นินชอบนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่สำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะเอ่อของ
อืม
Feel Good Inc นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของออสเตรเลีย ซึ่งตอนนี้มีขายในประเทศไทยแล้วนะคะ เขาจะมีหลายสูตรเยอะแยะมากมาย
จริงมันมีหลายสีมากๆขาวน้ำตาล
แดง สีขาวสีอะไรก็แบบสูตรแต่ละสูตรก็จะแบบเหมาะกับสภาพผิวต่างกันไป ส่วนนินชอบสูตรสีส้มที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรสำหรับผิว sensitive คือนินจะมีปัญหาคือเป็นคนที่สิวขึ้นหน้าง่าย
อืม
แล้วก็สิวขึ้นตัวง่ายด้วยอย่างที่หลังอะไรเงี้ย ถ้าสมมติทาอะไรที่มันอุดตันอ่ะ ก็จะเป็นแบบสิวอักเสบขึ้นที่หน้าอกกับหลัง
ง่ายใช่ไหม
แต่ตัวนี้นินใช้แล้วโอเคเลยไม่ได้เป็นสิวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันแดดดีผิวไม่ได้ไหม้มากอืม
ไม่ไม่อืมพูดถึงโลชั่นบำรุงตัวหน่อยละกันแม่มดขอให้ตัวนี้อย่า
นั่นนะ
เฮ้ยเออตัวนี้นะคะคือแบรนด์อาทิตย์นะคะเป็นแบรนด์ไทยที่ เอ่อเขาเรียกอะไร product ของเขาดีมากเป็นแบรนด์ไทยที่ทำเราทึ่งมากทุกคนคือจริงๆมันเข้าใจมาตลอดว่ามันมี
ใช่ ใช่
glitter แต่จริงๆแล้วมันไม่มี glitter
มันไม่ได้มี glitter
ผิวมันจะเงาขึ้นแบบวับเลยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของ oil นะคะ
oil แล้วเขาผสม oil อ่ะเยอะมากคือนินไปอ่านข้างกล่องแล้วคือตกใจ คือในราคาตอนแรกเราดูราคามันแบบพัน
พัน พันสองพันห้าประมาณเนี้ยก็คือพันกว่าบาท
พันห้านิดนิดซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับโลชั่นอ่ะมันแพงนะ แต่ถ้าคุณไปแบบพลิกกล่องดูส่วนผสมข้างหลังกล่องเขาอ่ะเขาใส่น้ำมันสกัดจากธรรมชาติแบบเกินสิบตัวแบบพวกแบบเอ่อ
ใช่
oil ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก
แล้วกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นที่แบบยูนิเซ็กใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นกลิ่นแบบไม่ถึงกับแนวสปาแต่เป็นกลิ่นแบบว่าสดชื่นสด fresh fresh
ทะเล fresh fresh citrus citrus หน่อย
ใช่ ผิวมันจะแบบมันเงาแบบ
เขาบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดจาก oil ที่มันยังเกาะอยู่บนผิวอยู่
เออ
คือตัวเนี้ยมีส่วนผสมบำรุงผิวเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีสารกันแดดหรือส่วนผสมของสารป้องกันแดดอะไรใดๆนะคะ
อืม
เป็นแบบโลชั่นบำรุงผิวเพิ่มความชุ่มชื้น
โลชั่นบำรุง
และทำให้ผิว glow แบบเนี้ย เป็น glow ที่ดูธรรมชาติอะ
จริง มันแบบธรรมชาติมากปกติถ้าเกิดจะได้ glow ขนาดนี้คือ product นั้นจะต้องมีผสม glitter หน่อยแต่อันเนี้ยคือมันมาจาก oil ทุกคนมันธรรมชาติมากๆนะคะ
ใช่ และขอเกริ่นนำนิดนึงว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ทางเราจะร่วม collab กับแบรนด์อาทิตย์ทำเป็นแพ็กเกจ Limited Edition นะคะ ในรูปแบบ Blacklist Secret อู้รอดูเลย
ใช่รอติดตามนะคะเพราะว่าเราไม่เคย collab กับแบรนด์ที่เป็นเครื่องอ่าโลชั่นบำรุงผิวสกินแคร์ผิวเลย
หรือสกินแคร์หรืออะไรอย่างนี้เลย แต่ตัวเนี้ยเราชอบมากจริงๆ
ใช่
ซึ่งแบบเรารักมากแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะสำหรับจริงๆ ไม่จำเป็นต้องรอไปทะเลแล้วทา คือทาในชีวิตประ
ใช่อันเนี้ยทาชีวิตประจำวัน
ทาในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ผิวเราก็จะแบบ glow สวยแบบนี้เลย
ใช่แต่ว่าเราเราพกไปทะเลตลอดแบบเพราะว่าเราทาแล้วถ่ายรูปไงเออผิวก็จะ
เออ
glow สวยๆเวลาใส่บิกินี่ผิวก็จะสวยๆอะ
ใช่ โอเค
ขอพูดถึง oil นินมี oil ไหม
มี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  oil เอา
oil The Face Shop ชอบพกเดินทางเพราะว่าหนึ่งเวลาแบบผิวไปตากแดดมาเหมือนต้องการแบบว่า calm ผิวนิดนึงอ่ะเออแล้วก็กลิ่นมันดีไม่อยากพูดเยอะตัวนี้เอาเป็นว่าเออมีไว้พกใช้ประจำวันก็ใช้ไปทะเลก็ใช้เพราะว่าพูดบ่อยมากตัวนี้
เติมความชุ่มชื้นให้ผิวอืม หลายคนก็จะถามว่าทาแล้วผิวมันจะ tan หรอ คือเอางี้ฟังก่อนว่า body oil แบบเนี้ย มันมีหลายแบบ มันมี body oil ที่ทำที่เป็น tanning oil
ใช่
และ body oil บำรุงผิว ตัวเนี้ยก็คือใช้เหมือนเป็นการบำรุงผิวเติมความชุ่มชื้น
บำรุงผิว
แต่ใครจะทาไปอาบแดดก็ได้นะคะ เพราะว่า
ใช
oil อ่ะมันมีส่วนผสมที่แบบน้ำมันที่ช่วยทำให้ดูดแสงแล้วก็ทำให้ผิว
่ ช่วยให้ผิวมันแทนแบบสม่ำเสมอทั้งตัวเออถ้าเกิดว่าใครไปอาบแดดโดยที่ไม่ทา
เอออย่างนี้เลยดีกว่า
body อันนี้เหมือนเป็นตัวช่วยให้แดดมันลงผิวสม่ำเสมอแล้วเวลามันแทนมันแทนสวยมันไม่ได้แทนแบบเหมือนแทนไหม
จริงๆแล้วการอาบแดดอ่ะมันก็คือการทำร้ายผิวชนิดหนึ่งแต่เราชะลอมันชะลอความไหม้ขอ่งมันด้วยการที่ทำให้ผิวมันชุ่มชื่นด้วยการทา
ใช ค่ะ
oil หรือทาโลชั่นบำรุงผิว tanning oil อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะตัว
แทน tanning oil อะไร ประมาณ โอเค
oil อีกตัวหนึ่งที่แบบถูกและดีมีติดกระเป๋าไว้เหอะเวลาเดินทาง
อันนี้ต้องมีเถอะ
ใช่เนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งแบบชิ้นที่สองหนึ่งบาทตลอดของวัตสันนะคะเป็นยี่ห้อมันคือยี่ห้ออะไรวะไม่เคยจำยี่ห้อมันได้เลย
หนึ่งบาท จำแบบมีแบบแบบเดียวที่เป็นขวดไอเนเจอร์ใช่
ไอเนเออ ไอไอเนเจอร์เป็นน้ำมันมะพร้าวยี่เหมือนมียี่ห้อเดียวมั้งที่ใช้เป็นขวดสเปรย์นินชอบแค่ตรงนี้แหละเพราะว่าหัวมันเป็นสเปรย์แล้วมันก็ฉีดใช้ง่าย
ใช้ง่าย
อันนี้ก็คือทาได้ทั้งแบบว่าใช้ในการอาบแดดก็ได้หรือว่าใช้บำรุงผิวหลังจากอาบแดดก็ได้นะคะ
ตอนอาบน้ำก็ได้
ใช่อ่ะอีกตัวหนึ่งอันนี้คือ
อ่ะ อุ้ย
<laughs> tanning oil ที่เพิ่งได้มาใหม่เราก็ได้ลองใช้แบบไปสองสามทริปแล้วเราก็ชอบมากๆนะคะหนึ่งคือขวดเขาทำพกพาง่าย
ใช่กูชอบมากคือบอกมือ body oil ที่เราใช้อ่ะ
ปกติ
ใหญ่กว่านี้อีก
tanning oil หรือ oil ทั่วไปก็คือจะขวดใหญ่ตลอดแต่อันนี้ก็คือแบบทำมาเพื่อพกพาจริงๆ
ใหญ่เท่าเนี้ย เนื้อของเขานะคะ เป็นเนื้อสีน้ำตาลเข้มผสมเอ่อ
shimmer
shimmer แบบละเอียดมากเวลาทาแล้วคือผิวก็คือ
เราทาให้ดูเลยแล้วกัน
ขึ้นเงาเลย แต่นี้ว่าขอพูดข้อเสียอย่างหนึ่งคือพอดีวันนั้นใส่มันแอบติดบิกินี่นิดนึง
อ๋อใช่มีคนถามว่าถ้าใครใส่สีขาวแล้วมันติดติดใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ถ่ายบิกินี่สีขาวไง
ใช่ ติดติด ติดติดนิดนึงนะคะ ต้องลองอาจจะต้องใช้เป็นบิกินี่สีเข้มแทนดู
อ่า
ทุกคนผิว glow สวยมากดูดิ
นี่นินแต่นิดเดียวเออแล้วก็อันเนี้ยนะคะมีส่วนผสมหลักๆเลยก็คือมาจากน้ำมันมะพร้าวอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นใครที่แบบผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้สบายใจได้เลยเพราะว่าน้ำมันเขาเป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะเขาไม่ได้มีแค่เอ่อ
เออ อืม
coconut oil นะคะเขายังมี grape seed oil soybean oil macadamia seed oil avocado oil jojoba seed oil seaweed extract แล้วก็
รสโอ้โห โจโจ บา
wheat bran extract คือแบบส่วนผสมต่างๆเป็นธรรมชาติหมดเลยอันนี้เป็นแบรนด์ที่ Happy Nancy นะคะเป็นคนทำใครที่แบบว่ากลัวจะกลิ่นมะพร้าวไหมอันนี้ไม่ได้มีกลิ่นมะพร้าวเลยนะ
ไม่ไม่กลิ่นมะพร้าวอันนี้ไม่กลิ่นมะพร้าวอืม
กลิ่นมะพร้าวไหมจ๊ะเออแล้วก็แพ็กเกจเขาแบบว่าเป็นมิตรต่อธรรมชาติอะไรเงี้ย Happy Nancy อ่ะเขาแบบว่าเป็นผู้บุกเบิกเรื่องแบบว่ารีไซเคิลหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเขาก็แบบว่าเป็นมิตรต่อธรรมชาตินะคะ
อืม ถูกต้องใช้แล้วสบายใจนะคะอ่ะ
มี มี tanning oil หรืออะไรตัวไหนอีกไหมมีตัวนั้นแหละเนาะที่ชอบแล้วก็อีกตัวห่นึ่งที่นินได้ลองอันนี้เป็น
ใช
tanning lotion sunscreen นะคะ
อันนี้ตอนซื้อมาจากบาหลีปะ
ซื้อมาจากบาหลีแล้วพอใช้แล้วนินก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันมันช่วยให้ผิวมันดู tan แบบไม่ได้ดูไหม้ดู burn จนเกินไปมันเป็น tan สวยมากๆเลยนะคะตัวนี้เป็นเนื้อครีมเดี๋ยวนินจะสวอทให้ดู
อืมแทนสวย วันนั้นทากับนินครั้งนั้นน่ะเนื้อก็ดีอยู่นะ
เออแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยชอบทาเนื้อครีมแบบนี้มันเหนอะชอบ oil มากกว่ามันจะดูโกโก้กว่าแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ช่วยกรองแสงได้ดีเหมือนกันออกมาแล้ว
อืมใช่ใช่
tan สวยๆนะคะอ๋อขอผิวหน้าอีกอันนึงหลังจากโดนแดดแรง
อ่ะ อืม อย่าบอกว่ากูว่าละ
ๆนี่ <laughs> ขาดไม่ได้เลยจริงๆ
เห็นทุกคลิปตอนนี้คือเมื่อก่อนเราใช้จากกระปุกตอนนี้เขาทำมาเป็นแบบหลอดแล้วทุกคนคิวเพรสนะคะตัวกระปุกฟ้า
เขามีเขามีกระปุกแบบเล็กๆเท่าประมาณนี้แล้วเขาก็มีแบบซองแต่นินชอบแบบหลอดแบบนี้มากกว่ามันพกพาง่าย
เล็กใช่แล้วก็มีแบบซอง ที่เซเว่น เออใช่ใช่สะอาดด้วย
เออใช้ดีมากๆนะคะอย่างเวลาเราไปโดนแดดอะไรแรงๆมาเสร็จแล้วอย่างผิวอะก็ควรจะทาอะโลเวล่าเจลจริงๆอะโลเวล่าเจลก็มีพกด้วยของเมลิสาคิสนะคะก็ดีเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็โบกหน้าแช่เย็นแล้วก็โปะไว้ฟื้นฟูผิวหน้านะคะชุดว่ายน้ำที่เราต้องพกไปทุกทริปปกติเราจะไม่ค่อยชอบใส่ชุดว่ายน้ำซ้ำๆ
อืม แช่เย็นแช่แช่เย็นไว้ดีมาก ใช่ไม่เคยใส่ซ้ำเวลาไปเวลาจะเวลาจะไปไหนใหม่คือสั่งใหม่สั่ง
สั่งใหม่ตลอด
ไอ จี ใหม่สั่ง SHEIN ใหม่แต่มีแบรนด์เดียว
มีแบรนด์เดียวที่เราใส่ซ้ำทุกทริป
ใส่อยู่นั่นอ่ะ
ใส่จริงๆก็คือแบรนด์ Try นะคะ
ก็คือ try
เอาเป็นว่ามีเกือบทุกคอลเลกชันของเขาที่คอลเลกชันอื่นที่
ใช่แล้วนี่อยากจะซื้อซ้ำเลยอ่ะ
อยากจะซื้อซ้ำอีกแต่ว่าอยากจะซื้อมีทุกสีอะแต่ว่าขอ่งหมด
ใช ของหมดนะคะ ของหมด
เออทำไมทำไมถึงชอบ
ก็ กูชอบความเป็น feminine แล้วก็มันก็ไม่ได้หวานจ๋านึกออกป่ะมันแบบ
มันมีความแซ่บอะ
ใช่ มันมีความแซ่บมันเป็นแบบ
มันมีความเปรี้ยว
เออ มันมีความเปรี้ยว คือจริงๆ แล้ว material ชีฟองเอยทั้งแบบระบายระบายต่างๆ ก็คือมันจะเป็นสาวหวานนึกออกปะในทุ่งดอกไม้
อืม อืม
แต่จริงๆ แล้วมันยังมีความแซ่บอยู่ มันมีความแบบผ่ากลางแล้วรวมถึงมัน
ใช่
match ได้หลายๆ ลุคกางเกงเขาก็คือสีเดียวแต่มีหลายแบบ มีเชือกผูกขึ้นมาเอว
อืม
มีแบบ high cut มีแบบเต็มตัว คือแบบมัน match ได้ดีมาก
แล้วลวดลายมันก็น่ารักแบบดูผู้ดีอ่ะ taste ดีมากๆ
ใช่แล้ว ใช่ เราจะบอกว่าเอ่อคุณภาพดีมาก ผ้าซ้อนสองชั้นเป็น handmade นะคะ แบรนด์นี้สมคุ้มค่ากับการเสียเงินให้เขาพูดเลย
ใช่ คือราคาเขาจะอยู่ที่แบบว่าชิ้นละพัน
พัน
up นิดๆนะคะ ถ้าซื้อรวมกันก็ตก สองพันกว่าบาท
พัน
แต่ถามว่าคุ้มไหมสำหรับนินคุ้มมาก เพราะว่า สองพัน เนี้ยใส่แบบมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนตอนนี้นินก็ยังใส่ซ้ำมันเป็น
ใช่ จริง
มันเป็นดีไซน์ที่มันไม่เบื่อเราสามารถใส่ซ้ำได้ง่ายแล้วทุกครั้งที่ใส่ถ่ายรูปก็คือจะปังสุด
ใช่ ใช่ คนจะถามตลอดรวมถึง top ข้างบนของเขาก็สามารถ match กับกางเกงยีน match กับ trouser ต่างๆ
ใช่
ได้อีกคือมันแบบมันมันคุ้มอะเสียตังค์ให้แบรนด์นี้ก็คือคุ้มนะคะ
เอ่อตัว signature ของเขาจะเป็นตัวที่เป็นเกาะอกที่เป็นแบบผ้าย่นๆอย่างนั้นอะเราสามารถมัดได้หลายแบบเลยทั้งแบบผูกค่อหรือว่ามัดเป็นเกาะอกก็ได้อืมชอบ
เกาะอก ใช มาก
มากๆนะคะ อยากให้แบบทำออกมาคอลเลกชันอื่นๆอีกแต่ถึงถึงจะมีแต่คอลเลกชันประมาณนี้ก็ยังชอบแล้วก็ใส่ซ้ำเรื่อยๆนะคะ
ๆอืม ใช่
อ่ะของ Try เนี่ยเป็นแบบว่าสายแบบสายสวยงามใส่
อ่าใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยลงลงว่ายน้ำดำน้ำดูปะการังไม่ได้นะคะ
ว่ายน้ำในพูล นินแต่ว่าล่าสุดนินใส่ไปดำน้ำที่เกาะพีพีโอเค
ได้ใช่ไหม
แต่ต้องมัดต้องมัดดีๆหน่อยโอเค
เออ
แล้วก็ชุดว่ายน้ำที่สำหรับแบบสายทำ activity จริงจัง อย่างเช่นพวกแบบดำน้ำ freedive เล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนินกับแม่มดน่าจะให้เหมือนกันก็คือ
เล่นเซิร์ฟ
Rip Curl ใช่ ปะ
Rip Curl Roxy Billabong แบรนด์ก็คือเป็นแบรนด์เซิร์ฟอะค่ะ
ใช่
ก็คือแบรนด์นั้นเขาจะทำมากระชับมาก
แบรนด์พวกนี้ เอ่อนอกจากจะทำกระชับแล้วเนี่ย ดีไซน์ของเขายังก็ดูเป็นดูแฟชั่นเราใส่แล้วก็ถ่ายรูปได้สวยๆนะคะ
ๆ ใช่
ที่สำคัญชุดว่ายน้ำเขาอ่ะเขาจะมีตัวอย่างซิลิโคนอยู่ข้างใน แล้วมันจะช่วยเกาะผิว
อืม
แล้วก็ทำให้ไม่หลุด
ใช่ ใช่ รวมถึง pattern ก็คือแน่นมาก เพราะปกติชุดว่ายน้ำแบรนด์อื่นก็ทำที่ S อะไรเงี้ย อย่าง Rip Curl พวกแบรนด์เซิร์ฟพวกเนี้ยเขาก็จะทำเป็นตั้งแต่
อืม
เอ็กซ์ เอส เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำที่จะทำ activity ก็คือต้องใส่ให้กระชับที่สุด บางทีเราคิดว่าเราเส้นเล่นเซิร์ฟอยู่ข้างบนแม่มดเคยแบบใส่แบรนด์อื่นไปเป็นแบรนด์ใจสวยงาม แต่พอคลื่นตีน้ำซัดอะไรเงี้ยทุกคนมันต้องเป็นแบรนด์เซิร์ฟจริงๆ
หลุด
เชื่อเขาเถอะเขาออกแบบมาเพื่อทำ
เออใช่ใช่
activity ทางน้ำต้องให้เขาจริงๆนะคะแบรนด์นี้
อ่า ต่อไปนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแว่นตากันแดด ขอเกริ่นนำหน่อยว่าเมื่อก่อนเราเป็นสายแบบว่าเฮ้ยไม่ได้อะไรกับการใส่แว่นตามากใส่แว่นตาคืออะไรอันละเก้าเก้าหรืออันละแบบ
ใช่
ร้อยบาทเราก็ใส่ได้ทำไมจะต้องแบบซื้อแว่นตาแพงๆอะคะจนกระทั่งแบบเออนุ้ยเป็นคนจุดประกายเพื่อนเราบอกว่าคือดวงตาเราอะมันสำคัญมากๆแล้วมันก็สายตาเสียง่ายด้วยเพราะว่าเราต้องถ้าไปทะเลอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเจอแดดแรงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันอันตรายต่อดวงตาควรจะลงทุนกับแว่นตากันแดดดีๆสักอันนะคะนินยกให้
สวยงาม Ray-Ban
Ray-Ban นะสำหรับการแบบใส่ไป activity กลางแจ้งจริงๆ เพราะหนึ่งมันแบบเลนส์บางๆ แล้วก็เบาแล้วก็ใส่สบายแล้วก็แบบเออถึงจะแฟชั่นไม่จ๋าแต่คลาสสิกใส่กับลุคไหนอะไรก็ได้
อืม ใช่ใช่ Ray-Ban Ray-Ban ประมาณสามสี่พันห้าพันแต่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆนะคะ
ใส่ออกแดดแล้วแบบสบายตามากๆ
ใช่สบายตาก็คืออันที่เราซื้อกันแบบถ่ายรูปสวยๆนั้นนะเหมือนแค่ถ่ายรูปสวยๆเฉยๆแต่ถ้าเกิดจะเอากันจริงๆต้องมันต้องคำนึงถึงเรื่องเลนส์คุณภาพของเลนส์ของแต่ละแบรนด์นะคะ
อืม
พูดถึงเรื่องกันแดดมันก็มีเหมือนกันมึงมันอ่านว่าแบรนด์อะไรรอ
อ่านไม่ออกบอกเลย
เออนั่นแหละนะคะ คือมันเป็นเลนส์ดีเหมือนกันแล้วที่ชอบก็คือทุกคน
ชอบชอบ พับได้
มันพับได้แบบนี้แล้วเลนส์ก็คือไม่ใช่เลนส์สิสไตล์ก็คือเป็นสไตล์คลาสสิกเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าจะใส่แว่นกันแดดที่สามารถกันได้จริงๆดิฉันก็จะมี Ray-Ban นี่แหละ แล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้พกบ่อยเพราะว่ามันพับง่ายไงทุกคนพับใส่ตรงนี้ก็คือแบบ
มีตัวเนี้ย ใช่บางๆ
เลิศเลย มีขายที่สยามนะคะเนี้ยเคยเห็นแบรนด์เขาวางขายอยู่
น่าจะสั่งใน ไอ จี ได้ด้วยนะ
เออใช่
คิดว่า
ต่อไปผ้า
พับอาบแดด
ผ้าอาบแดดนะคะ อันนี้จริงๆมันเป็นแค่ผ้าด้ายดิบธรรมดามดให้แม่เย็บให้สองอัน เป็นเป็นเท่าขนาดผ้าเช็ดตัวขนาดใหญ่อะทุกคนก็เผื่อพกตลอดสองอันนะคะ เผื่อนินถึงเวลาก็คือลงไปอาบแดดได้กันแป๊บเดียว แต่ก็ยังดีนะคะทุกคน พอถึงเวลาเราหาผ้าแต่ไม่มีผ้าสักทีเลยเป็นสาเหตุให้แม่มดแบบเออเดี๋ยวตัดมาให้ละกันคนละอัน
ใช่ และเหตุผลที่เป็นสีขาวเพราะว่าเวลาถ่ายรูปลง ไอ จี จะได้คุมโทน ลายไม่แปลนไปนะคะ สีขาวคือถ่ายรูปสวยมาก
ใช่ แล้วก็ลงพ็อปเอาพ็อปเอารองเท้าอะไรวางลงไปก็คือสวยเลย ก็แบบพกตลอดนะคะ เผื่อนินสองอัน
พูดถึงรองเท้านะคะ รองเท้าที่ต้องใส่ไปทะเลตลอดตลอดเลยก็คือ Havaianas นะคะ
วายนาส
ทราย
<laughs> ยังมีอยู่เลยว่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอินเหมือนกันว่าทำไมกูจะต้องซื้อรองเท้าราคาแพงๆเป็นพันอะไรขนาดนั้น
พันสอง
แต่พอได้ใส่แล้วก็แบบว่าเฮ้ยหนึ่งใส่สบายแล้วสองนะคะ เวลาไปเดินชายหาดอะไรอย่างเงี้ย
มันแห้งไวมาก
มันไม่มันแห้งไวมันไม่ได้เปียกน้ำแล้วก็อย่างอันเนี้ยเดินแบบตามโขดหินหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีลื่น
ใช่ มันเกาะเท้าดีมาก แล้วก็มันเป็นรองเท้าที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหลัดส้นนะคะ เวลาเราใส่มันก็ดูดีกว่าเราใส่รองเท้าแตะ
อืม แตะแปะแปะ
ใช่ใส่กับเดรสก็คือดูดี สีเขาก็คือแบบเหมือนเป็นสีผิวธรรมชาติไม่ได้วิดวัดกระตกกระตากมากมาย
แล้วเขามีหลายดีไซน์มี่
ใช
บางอันประดับพงประดับเพชรอะไรอย่างนั้นก็มีเออ
เออใช่แล้วแต่ชอบแต่ว่าอันนี้ชอบเอาไปทะเลเพราะว่า มันแห้งไวเวลาเราเหยียบทรายขึ้นมาแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะคะเบาด้วยเวลาพับใส่กระเป๋าก็คือแบบอีกอันนึงที่มดอยากจะพูดหน่อยก็คือกระเป๋าขอให้สองแบรนด์มึงอันนี้เพิ่งอยู่ favorite
เบาด้วยนะคะอืม นินให้ด้วย อันนี้ให้ด้วย
อ่ะให้นินพูดทั้งนั้น
แบรนด์เทย่า Living บี เค เค นะคะ พูดจำได้เลย คือกระเป๋าอันเนี้ยเราพูดไปแล้วในคลิปแต่เดี๋ยวเราพูดซ้ำอีกนิดนึงละกันเนาะ เป็นกระเป๋าที่มันเป็นทรงอย่างเงี้ย แล้วพอเราเอาไปวางบนหาดทรายปุ๊บ
ใช่
มันก็ตั้งสวยถ่ายรูปสวยหนึ่งใส่ของได้เยอะสอง
สวย ใช่แล้วเราก็คือใส่ครีมกันแดดใส่กระเป๋าตังค์ทุกอย่างเวลาเปิดใช้ก็คือแบบเปิดง่ายเวลาเราสะพายเราก็สะพายแบบนี้มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรหรือแม้กระทั่งแบบคล้องแขนอะไรเงี้ยนึกออกปะ
และที่สำคัญคือมันไม่เกาะทรายนะคะใช้ดีมาก
ใช่ แล้วก็วางแบบวางตั้งได้เลยเพราะเขามีฐานแบบสวยงามเนาะอีกอันนึงแม่มดให้เป็นแบรนด์นี้นะคะแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์อะไรอะนิน
อืม เมอร์มินตี้
ใช่อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าสานเก๋ไก่เออถักเออกระเป๋าถักสีแบบแม่มดชอบสีประมาณนี้เวลาไปทะเลแล้วนี้ก็คือใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะคะดีไซน์เขาก็จะเป็นประมาณนี้อ่า
ถักถักกระเป๋าถัก เออ หนุนหนุนหน่อยเบชเบชหน่อย ข้อดีของกระเป๋าที่มีฐานมาแบบนี้มันรวมของง่าย
ใช่ แล้วมันกว้างมากทุกคนดูใส่ของได้เยอะมากอันนี้ก็คือพี่นุ่นนบรักตามไปซื้อมาแล้วนะคะ
อืม อ่ะ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่นินชอบสำหรับกระเป๋าแบบพวก beach ต่างไป beach ต่างๆนะคะ
อืม
ก็คือแบรนด์ Urban Active จริงๆตัวนี้เขาทำออกมาแบบว่าให้แบบเอาไปยิมหรืออะไรเงี้ยแต่นินชอบเอาไปชายหาดมาก
ใช่
คือมันใส่ของได้โคตรเยอะ
ทุกคนมันเยอะมากถ้าเกิดมาเป็นสายบ้าหอบฟางดิฉันแนะนำอันนี้
อย่างอย่างเราอะเวลาไปทีเราก็ต้องมีขาตั้งกล่องมีกล่องโดรนมี
เออใช่
GoPro มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้เป็นกระเป๋าอันนี้ไปนินไม่อยากจะให้เห็นว่าแบบมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก
มัน ใช่แล้วข้างในมันมีกระเป๋าเล็กให้อีกนะทุกคนเนี่ยกระเป๋าเล็กของเขา
ใช่ เออโคตรดี
ดีมาก
ผ้าแบบนี้ก็คืออย่างที่บอกทรายเซยไม่เป็นโฟมไม่เกาะนะคะ
เป็นโฟมอืมเป็นผ้าโฟม
หรือถ้าโดนน้ำก็จะแห้งไวนะคะ สิ่งเดียวเลยที่นินไม่ชอบคือนินเวลาสายอย่างเงี้ยมันเป็นสายเล็กแล้วถ้าสมมติเราใส่ของหนักๆอ่ะพายนานๆจะเจ็บไหล่นิดนึงอืม
เจ็บหน่อย ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มายมากก็สะพายไหล่บ้างถือบ้างอะไรก็ได้ไม่ได้แย่
ใช่ แต่ชอบความแบบสำหรับสายบ้าหอบฟางอะค่ะ
ความใหญ่ ใช่
จัดเลย
ความใหญ่ใหญ่มากจริงๆอ่ะแม่มดมีกระโปรงตัวหนึ่งนะคะที่เอาไปทะเลแล้วใส่บ่อยมาก
อ่ะ บ่อยมากเขาใส่บ่อยจริงๆ
จริงเขาใส่บ่อยจริงๆเพราะว่าอุ๊ยลิปสติกติดกระโปรง <laughs> คือมันเป็นเป็นผ้าแบบซาตินแล้วมดก็จริงๆมันเป็นตัวยาวแล้วมดเอาไปตัดเป็นตัวสั้นแล้วให้มันมีหางปลานึกออกปะดิฉันก็ create ของดิฉันเองนี่แหละคือชอบใส่คลุมบิกินี่เวลาเราใส่บิกินี่ท่อนบนท่อนล่างแล้วแบบเออเราอยากจะเดินแบบวับวับแวมๆหน่อยแต่ก็แบบว่าเออปกปิดหน่อยแล้วกันก็คือรูดตัวนี้ขึ้นจบ
เออดี
ดีนะคะหมดแล้วของแม่มดนะคะ
หมดแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นของที่เราเอาไปทะเลบ่อยๆ เพื่อนๆมี item ไหนที่ชอบพกไปทะเลใช้แล้วดีใช้แล้วชอบนะคะ คอมเมนต์มาบอกเราสองคนบ้างนะเผื่อเราแบบว่าตามไปช้อปปิ้งนะคะ
แลกเปลี่ยน
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอัปเดตเกี่ยวกับอะไรรีวิวอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์ใน YouTube หรือว่า Facebook พิมพ์มาบอกเราได้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดให้ตามคำขอนะคะสำหรับวันนี้นินนินกับแม่มดไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย